พี่น้องนี่จ้าเฮาก็สิมาเบิ่งการตำบักขามเนาะจ้านี่ เก็บมาจากต้นบัดมาก็สิมาเบิ่งบักตำบักขามอ่อนจ้านี่
ที่เรียนบอกว่า
ตำมะขามยั่วๆจ้า
นัก
เอาคือบ่เอาทัพพีมันขดขึ้น นี่จ้าเฮาเก็บมาจากต้นแล้วเฮาก็สิ เอามันล้างน้ำเฮ็ดความสะอาดก่อนพี่น้อง
4 วันยังสิมาได้
นี่นะจ้า
ยังไปหา
เฮ็ดความสะอาดสะอาดแล้วก็เอาไปตำจ้า
เดี๋ยวให้เขาล้างให้ก่อน
เดี๋ยวนี้ก็อยู่โรงพยาบาลมหาราช
เฮาก็สิตำให้แหลกแล้วเฮาก็สิปรุงเคียงปรุงหยังเนาะพี่น้องก็สิแซ่บนัว มาจ้ามาจ้ามากินนำกันพี่น้องบักขามจ้า พี่น้องเอ้ยแดดร้อนมันก็เลงส้มอยากกินส้มกินแซวไปซะละ
ว่าอุ้มนักกว่าใหญ่
เอาไปเฮ็ด
แล้ว
เฮ็ดน้ำพริกบักขามก็ได้เอาไป
หลายอย่าง
ปลาร้าเลย
ตำกินเอาไปเฮ็ดได้ซุแนวละจ้าพี่น้องจ้า
ดี
ต่อไปเขาก็สิปรุง
เดี๋ยว
เคียงปรุงรสเนาะ
ใส่ตู้เย็นเลยดิ
ไหน
เออก็นั่นแหละ
โงยขึ้นดูดู นี่จ้าตำแล้วมันก็สิเป็นแหลกจังซี่ล่ะ จ้าหาลังอันนี่กันก็สิใส่ปูน้อยเนาะแต่ว่าปูมันก็บ่มีก็สิ
ก็เลยว่า
ตำตามมีตามเกิดอะจ้ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยผงแซ่บจ้ะพี่น้อง
ฉันว่าจะ
ใส่หลายหัวโลกใส่หน่อยบ่แซ่บจ้า
เขาดีแหละนะเป็น หลายแล้ว
น้ำตาลมีบ่
ก็
พาหลานไปนา
รสดีจ้าใส่รสดี
พาหลานไปนาพญานมเขากันดำก็เลยเขามากินหลายวัง
ใส่ไปเลย
กินหลายวัง
แล้วก็
กินเหล้า
ตามด้วยน้ำปลาแดกจ้านางเอกของงานจ้า
ขวดปลา พญานาควันนั้นหมด10 ขวด
จ้าก็สิโซยลงไปเลยจ้า
เหล้าขาวเขาบ่กินเขากินพญานาค
น้ำปลาแดก หอมยั่วมาก
นี่ก็พาหลานไปนาไปตกเบ็ดพา
ใส่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็สิเซตแล้วก็สิได้กินแล้วจ้าแบบนี้แซ่บแน่นอน
กลับมาพาไปตีทั้งนั้นตีทั้ง ลูกของค่อย
ถามยั่วๆจ้าพี่น้อง แล้วจ้าพี่น้องตำเสร็จแล้วก็สิตักใส่ถ้วยก็สิไปกินกันเลยเนาะ หอมน้ำปลาแดก เดี๋ยวจ้าตำบักขามมาเด้อจ้ามากินน้ำกันพี่น้อง เด้อจ้าพี่น้องตำมะขามจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้านี่ตำเสร็จแล้วพี่น้องนี่สมดีดี ยิ่งเวียนแดดก็จนว่าตาสว่างจวดจ้ะ จ้ะ มือกล้องบ่อยากออกกล้องเนาะอยากอายกล้อง พอตำแล้วแดดบ่ออก มาบ้านนี่มัน ว่าเป็นฝนที่ตก บัดบ้านทุ่งมนคือตกจนน้ำไหลเป็นโศก
มาถูก
จะแว้งหน่อยอ่ะ
นี่
แถวทุ่งมนขึ้นไป
โอ้ หาเลย
เห็นนั่นหมู่โพดอยู่ตกแรงจนน้ำไหลเป็นทางไหมเนาะ
จะแว้งหน่อยอ่ะ ว่าตก
บ้านเองก็บ่ตก ส้มบ่
ตกปิดแล้ว
งานในตู้บ่มี
แซ่บได้ละกินสมอ่ะ
แบบนี้นะ
อันโดนเผ็ดกับสุ่มเข้าไปปั๊บ มันติด ร้อนคอวาบ
ตกมาพอนได้ย้ายเบี้ยไม้ปลูกก็บ่ตก
บักเขียบหนังกูบ่ได้จักหน่วยเลยปีนี้
อยู่บ้านเบี้ยเต็มอยู่มีแต่ น้อยกว่านี้จักหน่อยอยู่ กำลังปลูก
ทานตะวันอ่ะ นิดหน่อยบ่
นะ
หมากมันเหลือบ่
เก็บดอกมาบ้านนี่ดิ
เอามาบาทนะบ่
หลายอยู่ยังบ่ทันฝัดเอาเม็ดลีบออก
ขายให้จักดอกมั้ง
ยังบ่ทันนั่น
เยี่ยมเมื่อวานเออ
ตรงไหน ทานตะวัน
ข้างบ้าน
ข้างล่าง แต่ว่าเม็ดมันใหญ่ดีดีเด้
อ๋อ หมางง
กินได้อยู่เด้
ก็เพราะอัน
แม่มึงห่อข้าวต้มบ่
ฮะ
เว้ย
บ่
<laughs>
อืมชัดเจน
ยังสองวี
แล้วพี่น้อง สาวขาเลาะ
ขาย
เกมมันแตนละ แตนทำกูที่ว่าได้ออกฟัง ครับพี่น้องบรรยากาศยามบ่ายกับประมาณนี้นะจ้าเดี๋ยวได้ฝากไว้ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้จ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า